เข้าเรื่องงานก่อนเนาะ
ค่ะ
โอเคอ่ะพี่แม่ขามาร่วมกับงานนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจมากเลยค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างใหม่มากๆเลย คือไม่ใช่อาหารเสริม
ค่ะ
แต่ว่าจะเป็นเหมือนอาหารทดแทนค่ะ ก็คือสามารถทานได้แทน1มื้อเลย2ซองนะคะ
อืม
ชงน้ำดื่มได้เลยค่ะ
อืมจริงๆแล้วอาหารเสริมบ้านเราคือมีเยอะมากทำไมเราต้องเป็นตัวนี้คะพี่
เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ ก็คือมีสารอาหารครบถ้วนทั้ง5หมู่นะคะแล้วก็ไม่ใช่อาหารเสริม แต่ว่าสามารถทานทดแทนมื้ออาหารได้ เพราะฉะนั้นแปลว่าจะมีคุณประโยชน์เท่ากับเราได้ทานอาหารจริงๆ1มื้อค่ะ
อ่า
พอได้ลองแล้วเป็นไงบ้างครับแมทค่ะ
อร่อยมาก อร่อยมาก แล้วก็ทานง่ายมาก ส่วนตัวแมททานรสวานิลาค่ะก็2ซองฉีก
อ่า
แล้วก็ใส่น้ำ shake ๆ แล้วก็ดื่มได้เลย ดื่มง่ายมากค่ะ
วันบอกว่าเหมาะกับผู้หญิงหรือเปล่าแค่แบบเป็นอาหารเสริมไปอะไรอย่างเงี้ย
ทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ
อ่ะให้ฝากละกันค่ะ
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ความปลอดภัยนะคะผ่านอย.เรียบร้อย แล้วก็สำหรับใครที่เร่งรีบหรือต้องการรักษาสุขภาพนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ
ค่ะพี่แมทค่ะ
ขออนุญาตไปที่เรื่องหลาย ๆ คนจับตาพี่แมทเลยความสัมพันธ์กับพี่สงกรานต์จับตา
เออจับเลย
เออ
จับเองเลยอ่ะ
สักเอาตรงๆก่อนว่าสถานะตอนนี้ยังคบกันอยู่ไหมคะ
เลิกแล้วค่ะ
เออ
เลิกแล้ว
เออ อันนี้คือนานหรือยังไหมเพราะว่าจริงๆหลายคนก็จับตากันมานานแล้วนะ
ก็ แมทจะเล่า detail คร่าวๆดีกว่า เพราะว่าถ้าไม่งั้นเดี๋ยวประเด็นมันก็จะถูก แต่งขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะว่าเท่าที่ฟังหรืออ่านข่าวมาหลายๆวันก็มันมักจะมีเรื่องไม่จริงเยอะนะคะ ก็ แมทเนี่ย เดินออกมา ลองเดินออกมาตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้วแล้ว แต่ว่าก็
ค่ะ
มัน การเลิกกันมันไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยเธอเราไปแล้วนะบ๊ายบายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ออกมาได้เลยใช่ไหมคะ มันก็มีหลายๆอย่างที่เรายังมีร่วมกันทำร่วมกันสุนัขหรือว่าร้านไอติมอย่างที่ทุกคนทราบอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นเหมือนแบบความสัมพันธ์ที่ ยังค้างๆคาๆก้ำๆกึ่งๆอยู่ แล้วก็ จนถึง รายการแฉที่แมทต้องออกตัวไว้ก่อนเลยว่าที่แมทยังบอกว่าไม่เลิกเพราะว่าคือเหมือน คุณป๋าแล้วก็พี่สงกรานต์แล้วก็ทางบ้านพี่สงกรานต์ที่แมทพูดตลอด อันนี้คือเรื่องจริงว่า ครอบครัวเตชะณรงค์รักแล้วก็เอ็นดูแล้วก็ให้ความเมตตาแมท
ค่ะ
มากๆ ทีเนี้ยพอการที่เราจะบอกว่าเลิกอ่ะคือแมทว่าทุกคนเข้าใจสถานการณ์ของแมทดีว่า แมทน่าจะต้องโดนถล่มอีกรอบ แล้วก็คือทุกคนน่ะรักแมทแล้วก็เป็นห่วงแมทเลยแบบว่า ลองดูก่อนไหม ว่ายังพอไหวไหมหรืออะไรยังไง แล้วก็ทุกคนให้ความเมตตาแมทโดยการออกมาช่วยปกป้องค่ะ ซึ่งสิ่งที่ปกป้องนั้นเป็นเรื่องจริงนะคะค่ะ แมทก็ยังยืนยันความสัมพันธ์กับพี่พกว่าเป็นแค่พี่น้องเป็นแค่เพื่อนกันค่ะ
จุดที่เราบอกว่าไม่ไหวแล้วอะ ไม่ไหวแล้วแหละจบเลยคืออะไรอะ
คือมันเป็น detail เล็กๆน้อยๆอะค่ะ detail เล็กๆน้อยๆของคนสองคนที่โอเคพอมาถึงจุดหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าเราต่างพยายาม กันได้พอสมควรแล้วค่ะ
อย่างคำว่าลองในตอนแรกอะค่ะมันเป็นการคุยทั้งสองฝ่ายไหมคะว่าเราจะลองห่างกัน ดู
ก็จริงๆเริ่มแรกแมทก็ ไม่ทันได้คุยด้วยอาจจะเป็นอารมณ์ของแมทตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แต่ว่าหลังจากนั้นได้มีการเคลียร์กันไหมครับแมทว่าแบบจะได้จบสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
แมท ไม่ค่อยได้คุยกันค่ะแมทไม่ค่อยได้คุยกันแล้วก็ทุกครั้งที่คุยกันมันมักจะจบไม่ลง ค่ะ
แสดงว่าหลังจากที่เราตัดสินใจเดินออกมาก็ยังไม่ได้มีโอกาสคุยกับพี่สงกรานต์เลย
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็สรุปเลยว่ามันคือการเลิกกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วทางคุณพ่อพี่สงกรานต์เขามีการยาใจอะไรยังไงบ้างหรือเปล่าคะ
ช่วยกาว
กาวไหม
ก็ คุณป๋าไม่อยากให้มันเกิดเรื่องไม่ดีกับแมทคุณป๋าก็พยายาม
พยายามเคลียร์
เชื่อค่ะ
อย่างจุดตอนที่แมทตัดสินใจอะค่ะแมทก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าแบบถ้าเกิดเลิกอะไรอย่างเงี้ยแมทอาจจะมีกระแสเรื่องเกี่ยวกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยกังวลตรงนี้บ้างไหมตอนนั้น
คือตั้งแต่ ตอนที่ตัดสินใจได้จนถึงตอนนี้ค่ะแมทไม่มีอะไรกังวลเลยค่ะแมทรู้สึกแมท โอเคเราได้ทำในสิ่งที่ ถือว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นความสุขของเรา
กับการที่เราเลือกเดินออกมาในครั้งนี้พี่แมทขาเราต้องใช้เวลาในการแบบรวบรวมสติมันนานแค่ไหนครับ
รวบรวมเยอะมากค่ะรวบรวมเยอะมากอย่างที่บอกคือมันไม่ได้เป็นอะไรที่ง่ายๆอะค่ะอย่างเช่นแบบที่แมท worry ที่สุดก็คือแบบเรื่องร้านไอติมเพราะว่า พี่เขาตั้งใจทำให้แมทมากเลยค่ะแล้วก็แมทก็ตั้งใจรับผิดชอบหน้าที่ของแมทอย่างดีที่สุดคือแมทก็ทำจนถึงวันที่ แมทรู้สึกว่าโอเคแมทสามารถส่งมอบงานต่อให้กับคนอื่นได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ร้านไอติมพี่แมทก็ไม่ได้ดู
ไม่ค่ะไม่ได้ดู
ก็คือเรียกว่าออกมาจากตรงนั้นแบบ 100%
ใช่เกรงใจพี่เขาต้องให้เขา move on ไงเราก็ต้องออกมาถ้าเราจะไปอยู่แบบหน้าสลอนต่อไปมันก็ไม่ได้
พี่แมทรู้สึกเสียใจหรือว่าเสียดายกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้แค่ไหนคะ
ไม่เสียใจเลยค่ะไม่เสียใจแล้วก็ไม่เสียดายเพราะว่าพี่สงกรานต์ ให้แต่สิ่งดีๆกับแมทเสมอมาแมทยังคงยืนยันคำเดิมว่าพี่สงกรานต์เป็นฮีโร่สำหรับแมทคือพี่เขาสอนแมทหลายๆอย่างแมทโตขึ้นแมททำธุรกิจเป็นก็เป็นเพราะว่าแมทเรียนรู้จากงานพี่เขาค่ะ
ที่เราออกมาพูดเพราะว่าเขา move on แล้วใช่ไหมแบบอยากให้เขาได้เปิดตัวอย่างชัดเจนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ที่ออกมาพูดวันนี้เหรอคะเพราะว่ามีงานค่ะ เพราะว่ามีงานค่ะ
แต่ว่ามันก็มีวลีอยากเกิดก็
อืม
ก็
เปิด
เอ
เปิดมา
มา <laughs> มันก็
อนี่แหละ
ไวรัลนิดนึงใช่ไหมมันความหมายมันถึงไหนยังไงนะคะ
ก็ทำอะไรทั้งทีมันก็ต้องไวรัลต้องหวังผลไหมล่ะ เออ ไม่คือแซวเล่นคือพี่ๆย้อนกลับไปอ่านคือแมทเป็นคนแบบว่าแคปชั่นกวนอยู่แล้ว แล้วคือวันนั้นมันมักจะเป็นดวงที่จะทำให้ดิฉันไวรัลอยู่ตลอดเวลาก็คือแบบ
มันจังหวะแบบโพสต์ขึ้นมา
จังหวะ
ใช่
แบบ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วจริงๆมันมีนัยยะไหมคะที่เราแบบว่า
แต่จริงๆมันเกี่ยวกับ
ตามไอ้นั้นเลยค่ะ ก็คือแบบถ้าคือมันเป็นภาษานักเลงอะ
อืม
อยากเกิดก็เปิดมาหมายถึงแบบอยากจะตายก็แบบเข้ามาสู้กันอะไรอย่างเงี้ยคือ
ก็คือยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้นที่มีข่าวกับสงกรานต์ใช่ไหมแคปชั่นนั้น
ผู้หญิงคนไหนดิฉันจะโดนฟ้องหรือเปล่าฉันฟ้องคนไปเยอะมากเลยนะฉันจะโดนเอาคืนไหม
หมอน้ำแดงหมอน้ำแดง
หมอน้ำแดง
อันนี้ขออนุญาตถามว่ามันเกี่ยวกับมือที่
ไม่เกี่ยวกับที่ว่ามี
ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
สามด้วยไหมคะ
ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยว
แล้ว
แต่รู้หรือเปล่าว่าพี่สงกรานต์เขา move on อะไรอย่างเงี้ยมี
มีข่าวนี้
เห็นค่ะเห็นอยู่แล้วข่าวดังมากตอนนี้ข่าวกบแมทมากอยากให้กบนะ
ข่าว
เออ
เออ
มันเลยเป็นที่มาที่แมทไปเขียนโน้ตของเพลงว่าโอ๊ตอกหักค่ะ
อ๋อ ใช่ค่ะอันเนี้ยเกี่ยวเพราะว่าแมทน่ะชอบแซวตัวเองคือเวลาแมทมีข่าวหรือแมทถูกแบบเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยคือด้วยความที่อยู่กับเพื่อนสนิทเนาะเราก็จะแบบว่าแซวกันเองอะแซวตัวเองเหมือนที่ผ่านๆมาที่แบบ อยากจะหยิกมือตัวเองหลายทีก็คือแบบเราเป็นคนแบบสนุกสดใสเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเพื่อนเขาก็บอกว่า วันนั้นเรารู้อยู่แล้วว่า วงที่เล่นบนนั้นน่ะเขาจะเล่นแต่เพลงภาษาอังกฤษ เราก็คือแบบ แซวกันเล่นแล้วก็ยื่นให้เขาคือซึ่งนักดนตรีเขาก็ขำมากๆเพราะว่าคือเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่เล่นเพลงภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสนุกสนุกค่ะ
ใน
กับรักครั้งนี้พี่แมทครับให้อะไรกับพี่แมทบ้างครับ
แบบที่ทุกคนได้เห็นเลยค่ะ
<laughs> ในส่วนของความสัมพันธ์ของพี่สงกรานต์หลายคนอาจจะอยากรู้ว่ามันมาตอนที่จบแล้วหรือว่าระหว่างทางที่ยังคาราคาซังอยู่
อันนี้ต้องถามพี่เขามันไม่รู้ detail จริงๆ
แต่แมทเห็นข่าวใช่ไหมคะว่ามีการโยงว่ามีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่บอกเลยต้องถามพี่เขาเพราะมุมมองในเรื่องของมือที่สามของแมทกับพี่เขาอาจจะไม่เหมือนกันหรือเปล่า
สำหรับเราวันนี้ move on ได้100%แล้วใช่ไหมดูเหมือนครั้งนี้แบบคุณแมทแบบว่าตอบเรื่องความรักได้สดใสเวอร์
ดีมากๆค่ะ
แสดงว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาที่เราเห็นไลฟ์สไตล์แมทต่างๆคือช่วงพักใจไหมคะ
คือ ขอแก้ตัวนิดนึงได้ไหมคะที่ผ่านมาคือทุกคนจะเข้าใจว่าแบบ
เออ
แมทไป ไม่มีงานไปอยู่ที่นั่นไปให้พี่สงกรานต์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยแมทต้องขอแบบว่า defend ตัวเองเรียกร้องความยุติธรรมให้ตัวเองนิดนึงคือแมทไปอยู่ที่นั่นแมทไม่เคยได้รับเงินเดือนหรืออะไรหรือว่าทุกอย่างร้านไอติมพี่สงกรานต์ตั้งใจสร้างให้ทุกอย่างค่ะแต่ว่าทุกอย่างในนั้นแมทก็มีส่วนร่วมเหมือนกันนะคะก็ แมทไม่ได้ทิ้งงานละครไปเพื่อไปอยู่ที่นั่นแต่มันกลับกันคือหมายความว่าแมทต้องไปอยู่ที่นั่นแล้วมันลำบากในการที่จะต้อง เข้ามาทำงานหรือรับงานได้เท่าเดิมแบบนั้นมากกว่าค่ะ
อืม
ตอนที่แมทไปเที่ยวไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นเป็นช่วงพักใจของแมทด้วยไหม
ช่วงนั้นก็
ช่วงที่ผ่านมาเลยที่
คือจริงๆตั้งใจไปเยี่ยมคุณพ่อเพราะว่าไม่ได้เจอมา4 ปีแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าต้องรีบไปเพราะว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้แมทก็กำลังจะมีละครแล้วพอเปิดกล้องแล้วเราจะรู้ตัวว่าเราจะต้องถ่ายยาวๆแล้วเราจะไม่ได้มีเวลาไปนานขนาดนั้นอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องรีบไป
อืม
แสดงว่าตอนนี้แมทก็100%สดชื่นไม่เสียใจเออ
สภาพจิตใจสภาพจิตใจลูกโอเคใช่ไหม
โอเคมากค่ะ
แล้ว
แม่
เข็ดไหมคะ
ตอนนี้
พี่ถามอีกนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่
แมทคะ
เออ
มีข่าวว่าพี่โพกอีกแล้ว
พักเดียวมันไม่ดูไม่
อะไรนะคะ
พี่ว่ามันมีข่าวว่าโพกอีกแล้วไปดูเขา
เคลียร์ อ่า
วันนั้นไม่ได้นัดกันบังเอิญเจอจริงๆสาบานเลยพอหันไปแบบอุ๊ยคุณพกอยู่กับใครเอ่ย
อ่า
อุ๊ยทิ้งบอมหรือเปล่า
ทิ้ง
ทิ้งบอมหรือเปล่าขอโทษนะพี่พก
กับพี่โพก็คือไม่มีอะไร
ไม่มีค่ะไม่มีสุดๆไปเลยค่ะ
ก็คือการแยกการเลิกกันครั้งเนี้ยทั้งสองฝ่ายไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับมือที่สามใดๆใช่ไหมคะ
ใช่
ยืนยันได้
ใช่
แล้วมันเป็นเพราะว่าเราไปกันไม่ได้แล้ว
แต่
คือมันเป็น detail ที่แมทไม่สามารถแบบอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายๆรวบรัดนะคะคือมันเป็น
ปัญหาสะสมอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็ด้วยค่ะอย่างที่บอกคือเวลาเรามีปัญหากันแล้วเวลาเราคุยกันมันมักจะไม่ถูกแก้อะมันมักจะไม่จบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะเป็นด้วย ความที่ แมทก็เป็นคน แบบ ยังไงดี เจ้าอารมณ์ เจ้าอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยก็ออกมาโดยที่แบบ คือจริงๆไม่ได้คาดคิดว่าแบบว่าจะออกมาแล้วออกเลย
เขาคิดว่าเขาจะเข้ามาพูดคุยบ้างอย่างเงี้ย
แล้วยังไงลูก
ไม่ค่ะระหว่างนั้นคุณป๋าหรือว่าพี่สงกรานต์ก็โทรมาแล้วเราก็คุยกันปกติแต่ว่าแมทรู้สึกว่าแมทว่าแมทเลือกแล้วว่ามันเป็นความสุขของแมทค่ะ
ก็กลัวใจตัวเองว่า move on เป็นวงกลมอยู่ใช่ไหมครับตอนแรก
ไม่วงนะ
ไม่วงตอนแรก
จะบอกว่าก็กะว่าให้พี่เขามาง้อเราหรือเปล่า
มีช่วงนั้นไม่ได้คิด
ช่วงนั้นช่วงแรกๆอะ
ไม่ค่ะพี่เขาก็ โทรคุยกันปกติเพียงแค่ว่าแมทเดินออกมามันไม่มีการง้อหรือไม่ง้อคือถ้าจะพูดจริงๆไม่ไว้หน้าพี่เขาพี่เขาก็ง้อค่ะ <laughs> คุณป๋าก็ง้อพี่เขาก็ง้อแต่ว่าแมทก็ไม่ได้งอนแบบนั้นว่าแบบฉันไม่ไปฉันไม่กลับอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ค่อยๆคิดทบทวนตัวเราว่าแบบนี้เราโอเคแล้วสุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่าแบบนี้เราโอเคแล้วแล้วมันคือความสุขของแมทจริงๆ ค่ะ
เหมือนความรู้สึกเราตอนนั้นมันบอกว่าถ้าอยู่คนเดียวได้มันสบายใจกว่าประมาณนี้
ค่ะประมาณนั้น
อย่างเรื่องคอมเมนต์มันก็อยู่กับแมทมาโดยตลอดตั้งแต่เปิดตัวจนวันนี้ปิดตัวอะไรเงี้ยมันอาจจะมีทั้งคนโอเคกับคนที่แบบอาจจะขออนุญาตนำซ้ำเติมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแมทนะ
พร้อม
ได้ค่ะได้แมทรับได้ทุกอย่างอยู่แล้วค่ะแมทรับมาตลอดแล้วแมทก็จะรับต่อไปค่ะ
อืม
ก็
แล้วก็มีคนมาเป็นทีมแมทกลับมาเป็นทีมแมทเยอะเลยเหมือนกัน
อะไรนะคะ
คนที่เป็นทีมแมทก็เยอะ
กลับมาเป็นทีมแมท
กลับมาแบบเป็นทีมงานมา support เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะใน
เหมือนกันกำลังใจเรา
อ่า
อ่า
ขอบคุณค่ะ
เออณวันนี้พักก่อนใช่ไหมคะพี่แมทค่ะ
เรื่องใจเรื่องความรัก
พักอะไร
ใจก่อนไหมคะ
เออ
เรื่
พักไหมคะ
องความรัก
พูดจริงๆนะแมทรู้สึกเหมือนแมทเป็นดาราแล้วตอนเนี้ยคือแมทรู้สึกแบบ
ไม่เป็นดาราค่ะ
เออ <laughs> แมทแบบว่าคือแมทไม่เคยคิดเลยว่าแมทจะแบบมีความหวั่นใจนิดๆในการที่จะแบบ เริ่มกับใครหรือคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีความแบบว่า เพราะว่าทุกครั้งที่ผ่านมาแมทก็คือทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจสุดๆไปเลยอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะแล้ว ก็มีความแบบว่า นิดนึงอ่ะกลัวๆนิดนึง
หมอบอกว่ายอมรับว่าก็เข็ดใช่ไหมคะแม่
ไม่เข็ดค่ะไม่เข็ด
เออ
แต่กลัวกลัวนิด
ไม่ใช่แต่กลัว
แต่กลัวที่
แต่กลัว
ไม่เข็ดแต่ก็หวั่นๆที่จะเริ่มอะไรอย่างเงี้ย
จะเริ่ม
ก็คือจะต้องใช้เวลาก่อนเนาะ
ในการเยียวยาความรู้สึกตัวเองหรือเปล่า
ก็ได้ค่ะไม่อยากจะบอกว่าใช้เวลาเดี๋ยวไม่มีใครเข้ามา
อ่า
เออ มาเมื่อไหร่ก็มาเนาะ
เปิดใจแต่ยังไม่
มาเมื่อไหร่ก็มา
เออ
confirm อย่างงี้ใช่ไหม
โอเค
ฝากด้วยนะคะ
ค่ะแต่ว่าละครมาแน่
มาแน่ค่ะ
มาแน่อ่ะหลายคนก็คิดถึงตรงนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือ
ค่ะ
แมท confirm หน่อยเรื่องละครเรา
มาแน่ๆค่ะมาแน่ๆครั้งนี้ไม่หลอกแล้วค่ะ
บทต้องเป็นยังไงฮะกลับมาทั้งที
คราวนี้ไม่ถอน
ไม่หลอกแล้วค่ะไม่ถอนแล้วค่ะขอโทษด้วยนะคะ
ไม่แล้วกลับมาทั้งทีบทต้องเป็นยังไงครับ
บทก็ โอเคนะแมทได้อ่านไปประมาณ5ตอนแล้วก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าเนี่ยแหละคนน่าจะแบบชอบ
อยากรอดู
ค่ะ
จะได้เขาเรียกว่าอะไรชัดเจนเมื่อไหร่ช่วงเดือนไหน
พูดได้ว่าเรื่องอะไร
มีกำหนด
สักเดือนหน้าสักเดือนพฤษภาค่ะสักเดือนพฤษภาตอนนี้อยู่ในช่วงเตรียมงานค่ะ
เล่นกับใคร
อืม
แล้ว
ไม่ได้จะบอกอะไรแฟนๆไหมคะว่าได้แมทคนเดิมกลับมาแล้ว
ก็ฝาก <laughs> ทุกคนพูดแบบนี้ค่ะแมทก็ไม่รู้ตัวเลยว่าที่ผ่านมาแมทแบบเกรงสุดๆไปเลยค่ะตอนนี้แมทก็อย่างที่บอกว่า สำหรับใครที่เป็นห่วงอะค่ะอยากจะบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าแมทโอเคมากๆเลยค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาแบบก็ไม่มีอะไรต้องเสียใจพี่เขาน่ารักแล้วก็ดูแลแมทดีครอบครัวพี่ๆเขารักแมทแล้วแมทก็รักแล้วก็เคารพครอบครัวพี่ๆเขาถึงทุกวันนี้แมทก็ยังคงเคารพพี่สงกรานต์แล้วก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นห่วงเสมอ
วะ
ขอให้พี่เขา ใช้ชีวิตได้อย่างดีเพราะว่าทุกคนแบบสมควรที่จะได้รับความสุขอะค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วก็ฝากงานด้วยนะคะวันที่ 2พฤษภานี้จะมี
ค่ะ ค่ะ
MV ของพี่บอลณดลนะคะแมทก็จะเล่น MV นี้ด้วยฝากปั๊มยอดวิวด้วยนะคะ
เออ
โอเคค่ะขอบคุณแมทค่ะขอบคุณค่ะเอามงไปเลย
รับงานนางเอก MV หนึ่งขอบคุณค่ะ